สวัสดีครับ Is my own life Channel พาไปท่องเที่ยวอวกาศกันเลยทีเดียว <laughs> ตอนนี้ อยู่บนอวกาศนะฮะ ครับก็มาทักทายกันนะครับ พูดคุย ทำคลิปลง YouTube <laughs> นะฮะ ช่องพี่ไม่ดังไม่ดังหรอกน้อง นะครับ ก็มาทักทายกันนะครับใน คลิปนี้นะฮะ นะครับอ้าวมากันฮะ ลุยกันนี่เลยนะครับ มีเรื่องราว อะไรก็มานำเสนอกันนะครับ นี่นะครับปลุกชีพจักรยานในตำนาน นะปลุกชีพจักรยานในตำนานนะครับมีจักรยานเก่าๆอยู่คันนึงนะฮะ ในที่ทำงานนี่แหละก็จะมา ปลุกชีพมันสักหน่อยนะครับ นะฮะเมื่อก่อนตอนเป็น <coughs> ไม่ใช่เป็นเด็กเนาะตั้งแต่ป ห้า ป หกนะครับ จนถึงวัย วัยรุ่นเนาะนะครับ สิบสี่ สิบห้า ก็ใช้จักรยาน กันอยู่นะฮะ ก็ มียังไง ไอ้ที่อะไรที่มีติดรถมานะครับหรือออกหมดนะฮะ <laughs> เป็น เบรก อ่าเป็นเบาะ เป็นบังโคลนนะฮะ ส่วนมากจะถอดออกหมดนะครับ อ่า ยกเว้นขาตั้งนะประมาณนั่นแหละนะครับ ถอด ทาสีนะครับสีกระป๋องนะฮะกระป๋องเท่าไหร่ผมก็จำไม่ได้แล้วตอนนั้นนะครับทา เอาสีมาทากับ ทาสีกระป๋องนะครับ สีดำสีแดงสีน้ำเงินก็แล้วแต่นะฮะ <coughs> ก็เอามาทาแล้วก็บางคนก็ตัดแฮนด์ให้มันสั้น อะไรอย่างนี้นะครับ ก่อนนี้ก็มันมีจักรยานเก่าๆอยู่ก็เอามันมี ไอ้ที่ขัดอยู่ มีอยู่แค่นี้ก็เลยจับมาขัดมาขูด ขูดสีไปหลายวันละในวันนี้มาขัด ปัดด้วยไอ้เขาเรียกอะไรนะ มียังไงใช้อย่างนั้นนะเนาะ <laughs> ไอ้ ลูกหนูเหรอใช่ไหมเรียกไม่ถูกอีกนั่นแหละนะครับ มีก็มาขัดขัดแต่ก็ ไม่ถนัดนักหรอกนะฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ นะฮะ ก็เมื่อก่อนนะครับเป็นเด็กเนาะนะครับ สามสี่ คันนะฮะ ถอดหมดทุกอย่างเลยนะครับ เอาไว้ เฉพาะ โซ่สเตอร์นะครับ คันถีบเนาะ แล้วก็ ล้อหน้าล้อหลังใส่ยางเข้าไปนะครับเบรกเบิกถอดออกหมดเนาะนะครับ กับแฮนด์บ้างอะไรบ้างนะเบาะไม่ใส่นะครับ ใช้ อะไรนะตะแกรงหลังนะครับทำเป็นที่นั่งแบบว่าซิ่งกันไปเลยทีเดียวนะฮะ ตอนนั้นที่จะทำกันลักษณะคล้ายๆกันก็มีอยู่สามคันนะครับ ในกลุ่มเพื่อน สี่ห้า คนเนาะผมก็ทำกันอยู่สามคัน ที่ เอาเบาะออกอะไรออกนะครับแล้วก็ ทาสีแบบเป็นจักรยานซิ่งไปเลยนะฮะอ่านะครับ อันนี้ก็ยังไม่เป็นรูปร่างนะครับ เดี๋ยวว่าจะ มาลงสีอีกทีหนึ่งแล้วก็ประกอบเข้าไปนะครับ จะไปซื้อยาง มาใส่นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับซี่ลวดมันก็ ผุก่อนกันไปหลายเส้นเหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าจะ ปั่นไปได้สักกี่น้ำนะฮะ นะครับถ้าปั่นไปได้ไม่นานก็ต้องไปซื้อ อ่า อะไรนะ ซี่ลวดเนาะนะครับ นะฮะ ก็จะปลุกชีพจักรยานในตำนานนะครับตอนนั้นผมทำกันอยู่ ที่ทำกันแบบจริงๆจังเลยนะ ปั่นกันอยู่สามคนนะครับก็เลยตั้งกลุ่มว่าสามคันร้อยนะครับจักรยาน <laughs> นะฮะ จักรยานซิ่งนะครับสามคันร้อยนะครับ ก็ในกลุ่มเพื่อนฝูงก็มีอยู่ สามสี่ คนนะที่ แกะทุกอย่างนะฮะ แกะทุกอย่าง <laughs> เป็นจักรยานเพียวๆกันเลยเหล็กล้วนๆอะไรเงี้ยนะ <coughs> ไอ้ตะแกรงหลังก็ มาดัดแปลงเนาะ จับยกขึ้นเฉยๆนะครับจับยกขึ้นนะครับซิ่งเลยเป็นเหมือนกับ เบาะ อ่าเบาะซิ่งนะครับเดี๋ยวจะ พามาดูภาพกันทีหลังเนาะต่อเมื่อทำเสร็จแล้วนี่ก็วันนี้ก็นั่งขัดไปอะไรไปนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ ไล่สนิมออกบ้างอะไรเงี้ยตามวงลงวงล้อ นะครับ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วยังไงเดี๋ยว จะพามาโชว์นะครับจักรยานในตำนานนะฮะ สามคันร้อย เดี๋ยวคอยดูชิ้นงานกันนะครับว่า จะเท่แค่ไหนนะครับจักรยานสีแดง <laughs> จักรยานของพี่ไม่มีอะไรนะ ไม่ใช่ละ <laughs> จักรยานของพี่ราคาไม่กี่ร้อยบาท ถึงช้าอืดอาดแต่ก็พาเจ้าปลอดภัย นะครับไม่ใช่ว่า จักรยานจะปลอดภัยเสมอไปนะครับ ปั่นเร็วๆนี่นะฮะอ่าฮะล้มลงไปนี่ ผมเคยอยู่ครั้งหนึ่งปั่นเร็วๆอ่ะ ไอ้เท้าซ้ายมันหลุดจากคันถีบอ่ะ ลงไป เหยียบพื้นอะไรเงี้ยเนาะโอ้โหเหมือนกับเอาไปขวาง มันเลยเบรก ไม่ใช่ไม่ได้เบรกอะไม่ต้องเบรกอะ คว่ำเลยครับคว่ำเลยโอ้โหคาง คางผมนี่กระแทก พื้นลูกรังอะเมื่อก่อนส่วนมากจะเป็นพื้นลูกรังเยอะใช่ไหม โอ้โหตรงเนี้ย ข้างในนะฉีกเลยครับ กรามผมก็เลยมีปัญหา <coughs> มีปัญหานิดนึงเวลาเคี้ยวอะไร จะไม่ ค่อย มันจะออกเบี้ยวๆคางผมมีผลกระทบจาก จักรยานล้มนี่แหละ มันก็ยังแบบปั่นกำลังออกตัวนี่แหละ มันใส่รองเท้าแตะใช่ไหม แล้วก็ จังหวะมันลื่น ลื่นแล้วก็ ลงไปขวางพอดี พลิกระเนระนาดเลย <laughs> ปรากฏว่าคาง ไป สไลด์กับลูกลัง สไลด์ด้านนอกนะครับสไลด์ด้านนอกไม่ไม่ถึงกับ นั่นแหะแต่ว่าข้างใน ข้างในมันฉีกนิดนึง กระทบอย่างเงี้ยเนาะ กระทบพื้นแบบแล้วกระทบพื้นแบบเนี้ย แล้วมันก็เลยมีอาการฉีกตรงตรงเนี้ย ครับ นั่นแหละฮะ จะบอกว่าด้วยความประมาทจะด้วยความคึกคะนองก็ไม่รู้แหละครับแต่ว่าปั่นแล้วมันลื่นเนี่ย ก็คนก็รถ เราก็ปั่นอยู่ทุกวันอยู่เนาะมันก็มีปัญหาได้นั่นแหละนะครับ ก็เรื่องราวจักรยานนะครับ ก็พูดถึงเรื่องราวจักรยานนะครับเมื่อก่อน จะไปไหนเนาะ ก็ปั่นจักรยานนะครับไปดูหนังไปดูลิเกไปดู เทค นะฮะไปบวชพระไปแต่งงาน ไปหาหน่อไม้ไป หาปูหาปลาไปปักเบ็ดเนาะจักรยานเป็นหลัก มาทำงานในเมืองก็จักรยานนะสมัยนู้นจักรยานเนี่ย ปั่นกันมาเป็น ฝูงอะเนาะเข้างานเข้าเมืองกันนะก็ปั่นกันมา สารพัดสารเพ จักรยานเป็นหลักเนาะ ตอนเช้าก็ตื่นเข้ามาทำงานนะครับจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่แต่ละคนก็ทำกันไปเนาะ นะครับมีอยู่ช่วงหนึ่งนะฮะ ผมเข้าทำงาน ร้าน ขายเครื่อง อุปกรณ์ไฟฟ้าเนาะ ทีวีตู้เย็นเครื่องซักผ้า หม้อหุงข้าวแล้วร้านเขาก็ขายจักรยานยนต์ด้วย ตอนนั้นนะ เมื่อปีเท่าไหร่อ่ะเมื่อปี สองแปด สองเก้า สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้าประมาณนั้นนะครับ แต่ผมก็ ปั่นกันมาทุกวันนะครับมาทำงานกันเนาะ มีวันหนึ่งผมมีวันหนึ่งผมไป ติดตั้ง อ่า ทีวีนะครับที่ บ้านโคกนะห่างจากตรงนี้ก็ประมาณร้อยกว่าโลใช่ไหมผมก็กลับมาจน สองกับสามทุ่มประมาณนั้นแหละจักรยาน คนงานด้วยกันมันก็คือมันไม่ใช่มัน กลับดึกแต่เราก็จักรยานแล้วก็จอดกันไว้เป็นประจำนั่นแหละ วันนั้นผมก็เหลือเหลือคนเดียวที่จะต้องกลับบ้าน อีกคนนึงเขาเอารถ อ่ารถที่ทำงานกลับไปใช่ไหม ผมก็ต้อง จักรยานเหลือคันเดียวที่จะกลับบ้านผมอะ ปรากฏว่าจักรยานหาย โอ้ก็เจอเจ้านายแบบ อะไรวะกูไปทำงานให้มึง จักรยานกูหาย มึงก็น่าจะ ช่วยกูบ้างให้ซื้อซื้อจักรยานให้สักคันอะไรเงี้ยเนาะ เขาก็ไม่ช่วยอะไรไม่ได้ซื้ออะไรไม่ได้ซื้อจักรยานให้ผมก็เอาทำอยู่ไม่เท่าไหร่ผมก็ออกไป เออเราก็รับผิดชอบการงานให้เขาเต็มที่เนาะ แต่จักรยานของเราหายก็คือมันก็จอดกันไว้เป็นประจำนั่นแหละแต่ว่าวันนั้นเรา เราเหลือคนเดียวไงจักรยานมันก็เหลือคันเดียวคนอื่นเขาก็กลับกันหมดแล้วอะไรเงี้ย จักรยานผมก็หายพอดีเพื่อนไอ้ คนนั้นที่มันมีมอเตอร์ไซค์น่ะ เอ้ยไม่ใช่มีมอเตอร์ไซค์มันเอารถ กระบะไปจอดที่บ้านเนาะเพราะว่ามันร้านมันปิดแล้วใช่ไหมมันมาดึกแล้วอะไรเงี้ย มันก็เลย ดีที่มันยังไม่กลับบ้าน มันจอดรถเสร็จมันก็ล้างหน้าล้างตาผมก็ล้างหน้าล้างตาเข้าหลังบ้านเข้าหลังร้านว่าจะเอารถจักรยานกลับบ้านเนาะ ปรากฏว่ารถจักรยานหายพอดีเพื่อน ที่มาที่ทำงานด้วยกันมันก็เออก็เลยขับรถที่ที่ทำงานมาส่ง ตอนเช้าผมก็ต้องเอารถจักรยานพ่อปั่นไปทำงาน ไอ้เราก็ไม่ได้ร้องขอนะว่าเออเฮียจักรยานผมหายอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ร้องขอว่า ขอซื้อให้อะไรนะเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรเราเลย จักรยานหายเหรอ ถามเราแค่นั้นนะ เงินเดือนก็ไม่ขึ้น <laughs> โอ้นะฮะเรื่องจักรยานนะครับ นะฮะ พูดถึงจักรยานตอนนั้นที่ผม เดินทางนะไกลที่สุด สิบ สิบเท่าไหร่เกือบยี่สิบโลครับไปบ้าน ป้า ไปบ้านป้า ปั่นไป ประมาณยี่สิบกว่าโล เกือบยี่สิบโล ไปกลับก็ เกือบสี่สิบโลอ่ะ อ่านั่นแหละไกลที่สุดของผมเนาะนะที่ปั่นจักรยาน ในลักษณะไม่ได้ ไม่ได้ปั่น ออกกำลังกายนะปั่นไป <laughs> ปั่นไปธุระ <laughs> นั่นแหละครับ <coughs> ไกลสุดก็เกือบยี่สิบโล <coughs> นะครับนี่เอาก็ขัดอยู่นะครับยังขัดอยู่นะครับแหมขยันจัง <laughs> นะครับ ก็พูดถึงจักรยานนะครับเมื่อก่อนนี้ก็ มีเรื่องเล่านะแม่เล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนนู้นเลยเนาะนะครับมันจะมีจักรยานยี่ห้ออะไรนะ แฮมเมอร์ฮัมฮัมเมอร์จักรยานฮัมเมอร์ ก็ มี คนใน หมู่บ้านเนาะก็ออกมาซื้อจักรยานในตัวเมือง เมื่อก่อนนี้ก็จะเป็นลักษณะ เดินนะเดินมาจากหมู่บ้านที่ผมอยู่ประมาณสัก โลครึ่งนะครับไปนั่งรอรถสองแถว แล้วก็เข้าเมือง นะฮะเข้าเมืองมา ซื้อจักรยานจักรยาน ขากลับก็ปั่นเข้าหมู่บ้าน เขาก็ คุยกันเนาะอ่าพอแต่คนนี้ผ่านมาก็บอกเขาก็ทักกันไปไหนมาอะไรเงี้ย ไอ้เขาก็ไม่รู้ว่าได้คงได้ยินไม่ชัดหรือว่าไป จักรยานยี่ห้ออะไรประมาณนั้นแหละ แกก็บอก ฮัมเมอร์ฮัมเมอร์ ก็เลยติดปากติดคอกันมาจน ปัจจุบันนะครับว่าเออ เขา มีอยู่คนนึงอะไรเงี้ยซื้อจักรยานมา อ่าไปหาว่าเขา อะไรนะ โอ้อวด อะไรเงี้ยเขาไม่ได้โอ้อวดหรอกเขาก็ไม่รู้ว่า ไอ้คนที่ถามเนี่ยเพราะว่าปั่นจักรยานมาแล้วคนก็ถามใช่ไหม ก็ไม่ได้สนใจอะไรเงี้ยเขาก็ถามเขาก็คิดว่า ถามว่าจักรยานยี่ห้ออะไรอะไรเงี้ยไงเขาก็ตอบเขาก็ตอบมาเลยไม่ได้ไม่ได้บอกอะไรมากมายนะ ฮัมเมอร์อะไรเงี้ยเขาก็เลยว่าไอ้นี่มันอวด มันอวดอะไรเงี้ย ซื้อจักรยาน มาได้แล้วมันอวดเว้ยอะไรว่างั้น จริงๆเขาไม่ได้อวดหรอก <laughs> เขาก็ไม่ได้ยินชัดเจนว่าทักทายถามกันเรื่องอะไรไงเขาก็มุ่งหน้าที่จะกลับบ้านเนาะเพราะว่าเดิน ทางเข้าเมืองตอนนั้นก็ประมาณเท่าไหร่ รวมแล้วก็ประมาณ เจ็ดแปด โลนะครับ แหมคนปั่นจักรยานมา เจ็ดแปด โลนะครับไม่ก็ไม่ใช่ธรรมดานะ <laughs> ผ่านผ่านเข้าหมู่บ้านปุ๊บเขาถาม อ่าไปไหนมาอะไรเงี้ย อ่าไอไอคนเจ้าของรถเขาก็เข้าใจว่า ถาม รถยี่ห้ออะไรหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เขาก็เลยบอกฮัมเมอร์ แล้วเขาก็ปั่นไปเรื่อยไง คนก็มาคุยกันว่ามันโอ้ยมันซื้อจักรยานใหม่นู่นนี่นั่น แม่อวดเลยฮัมเมอร์ฮัมเมอร์มาเลยไอ้เราก็ถามมาไปไหนมา พอมารู้ระยะเวลาหลังๆเขาคุยกันอะไรกัน ที่ไหนได้คนก็โจทย์ขานไปหมดแล้วว่าเออไอ้คนนี้มัน บ้าอวดซื้อจักรยานมาก็อวดเขาอะไรเงี้ย <coughs> ไอ้คนถามก็ พูดไปเรื่อยเฉยอีกทีเนี้ยแม่ ไปไหนมาฮัมเมอร์ทีนี้ก็เลยมีคนติดปากกันมาตลอดเลยถามกันก็จะแซวกันอย่างนี้แหละ ใครผ่านไปผ่านมาก็ไปไหนมาไอ้คนตอบเขาก็จะตอบว่าฮัมเมอร์อะไรเงี้ย <laughs> มันก็เลยเป็นเหมือนกับเป็นคำฮิตอ่ะเป็นคำฮิตอยู่ช่วงหนึ่งในในในยุคนั้นอ่ะ ไปไหนมาก็ฮัมเมอร์อะไรเงี้ยก็หัวเราะกันไปอะไรเงี้ยมันเป็นแบบ คำติดปากไปอ่ะ จาก จากการทักทายกันตอนแรกเขาก็ไม่รู้ว่าถามเรื่องอะไรทักทายเรื่องอะไรเขาก็ ตอบไปฮัมเมอร์อะไรอย่างงี้นะก็เลยติดปากติดคอกันมานะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีคนรู้เรื่องละนะไม่ไม่ได้ไม่ไม่มีใครใช้ใช้ รุ่นตอนผมเป็นเด็กผมก็ไม่ได้มีใครใช้แล้วเพียงแต่ว่ารุ่นแม่เนาะรุ่นแม่เขาก็จะคุยกัน ก็จะคุยกันสนุกสนานแบบว่าอย่างนี้แหละ ทักทายกันครับไปไหนมาเล่าอะไรเงี้ย ฮัมเมอร์นี่แล้วก็หัวเราะกันอะไรเงี้ย <laughs> แล้วก็คุยกัน สารพัดจิปาถะก็ว่ากันไปเนาะนะ คนเรามันเขาเขาบอกไว้เนาะว่าปากยาว อะไรนะปากปากคนใช่ไหมยาวยิ่งกว่าปากกาใช่ไหมเนี่ยอย่างจริงๆนะอะไรนี่แหละก็คุยกันจนเกินเหตุ ในช่วงนี้ก็เหมือนกันเนาะคนติดโควิดนู่นนี่นั่นอย่างนั้นอย่างนี้ ข่าวลือก็เยอะนะครับทางไลน์ทาง Messenger นี่ อยากจะบล็อกทิ้งเหมือนกันแหละบางคนอ่ะส่งมาอยู่ได้ ข่าวไม่ดีข่าวจริงข่าวไม่จริงอะไรส่งอยู่นั่นแหละ จนน่ารำคาญอ่ะ คนไทยแล้วนี่มันยังไงไม่รู้เนาะอีบ้าข่าวลือกันจริงๆ กลัวจะไม่ได้แชร์ กูรู้ก่อนอะไรเงี้ย ถามว่าบางทีผมก็แชร์เหมือนกันนะ แต่แชร์แล้วก็เราเราดูเราดูแล้วเออมันมันน่าจะมีสาระนะเราก็แชร์อะไรเงี้ย แต่ถ้าไม่มีสาระแล้ว ไม่มีอะไรผมก็ไม่แชร์หรอกนะครับ นะครับแหม ขัดเข้าไปใหญ่เลยพี่เอาขัดเข้าไปครับขัดเข้าไป <coughs> นะตอนนี้ก็สี่ทุ่มสามสิบสองนาทีนะครับ ไม่หลับไม่นอนเนาะนะฮะอย่างว่าอะไรนะครับ <coughs> นอนวันก็ไม่หลับ นอนหัวค่ำมันก็ไม่ค่อยหลับอ่าเวลานอนหัวค่ำ ตกดึกก็ตื่นอีกนะฮะอายุมากขึ้นนะครับดูแลสุขภาพยังไงให้มันดีขึ้นได้เนาะแม่ก็ว่ากันไปนะครับ วันนี้ก็ได้พูดได้คุยกันหลายๆคนนะที่เจอเจอกันเนาะ พูดคุยกันทาง Messenger บ้างอะไรบ้างก็พูดถึงว่าเออเป็นไงเขาก็ถามกันเป็นนิ่วเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ได้เป็นยังไงหายหรือยังอะไรยัง คนที่ <coughs> เขา ก็คิดว่า เอ้าเป็นนิ่วนู่นนี่นั่นทำไมไม่ผ่า คือเขาก็ฟังมาเนาะผ่านิ่วผ่านิ่วผ่านิ่วอะไรเงี้ย หลายๆคนจะ ใช้คำว่าทำไมไม่ผ่า คือแบบ ฟังกันต่อๆมาเนาะว่าไม่เขาก็ไม่เคยสัมผัสนะผมจริงๆผมก็ฟังมาอย่างนั้นแหละผมก็กลัวนะว่า ผ่าผ่านิ่วอะไรเงี้ยผ่านิ่วออกอะไรเงี้ยผมก็กลัวอยู่ตอนนั้นอ่ะ ผมก็เลยบอกว่าโอ้ยถ้าผ่าแล้วมันหนัก มันหนักกว่าที่คิด ก็เลยแนะนำเข้าไปว่า ถ้าอยากจะรู้ว่า ผ่านิ่วเป็นอย่างไร นะครับก็ลองไปดูที่ คนที่เขาผ่าเอาลูกออกนั่นแหละอาการเดียวกันนะฮะแผลกว่าจะหายอีกอะไรอีก โอ้ย เจ็บหนักครับอย่างนั้นนะครับ เดินไม่ดีแผลแยกโอ้ยเลือดไหล โอ้ ผมเห็นแล้วผมเสียว ใช่ไหมคนที่คลอดลูกอ่ะ โอ้โห แผลปีขึ้นมานี่โอ้โหยุ่งเลยครับกว่าจะหายได้ ก็นานอยู่เลยโอ้บางที เดินเข้าห้องน้ำเนาะวันที่ผมไปพัก รักษาตอนนั้นกันผู้ชายเขาก็ผ่านี่แหละเดินเข้าห้องน้ำแล้วก็ไปเผอิญว่า อ่า ไปเดินในท่าไหนไม่รู้แผลแยกโอ้โห เลือดสาดเลยครับ เป็นทางเลยแต่ก็ห้องน้ำ โอ้ยบางคนก็แผลกว่าจะหายอีกนอนนอนจน นอนจนลำจน อะไรเขาเรียกหมอต้องให้ขยับท้องใช่ไหมให้ขยับนั่งตึกอะไรนั่งขึ้นไปอย่างนี้ใช่ไหม ให้นั่งบ้างอะไรให้ขยับบ้างแผลมันจะได้หย่อนมันจะอะไรอย่างนี้เนี่ย โอ้โหผมเห็นแล้ว ทรมานเหมือนกับคนคลอดลูกเลยแล้วผ่าช่องท้องใช่ไหม <coughs> ผมก็เลย แนะนำเข้าไปบอกโอ้ย ถ้าใครบอกว่าผ่าดีเนี่ยเออผมไม่เอาด้วยคนแล้ว สลายนิ่วนี่แหละดีที่สุดแล้ว นะครับ ขนาดล่าสุดที่ผม สลายนิ่วครั้งที่สองเนาะแล้วก็ อ่า ไออะไรนะแล้วก็ วางยานะครับวางยาสลบนะครับผมก็มีผลข้างเคียงมาจนเดี๋ยวนี้ครับ มันก็ไม่แน่ใจเพราะว่าหนึ่งคือเราร่างกายมัน เป็นคนที่ ขี้ปวดขี้เมื่อยอยู่แล้วอะไรเงี้ยตึงอะไรเงี้ยมันเป็นอยู่แล้วแต่รู้สึกว่ามันจะหนักกว่าเดิมไง นั่งไม่ได้นานเดี๋ยวก็ ล้าล้าขาอะไรเงี้ย แล้วก็ที่คุณหมอเขาเอา ไอ้เครื่องมือสอดเข้าไปในท่อปัสสาวะใช่ไหม โอ้ย เขาบอกว่าก็คงจะเป็นเครื่องมือใหญ่หน่อยนึงนะ เขาบอกก่อนก่อนที่จะเข้าห้องอยู่แล้วล่ะ อ่าเราก็อ่าพยักหน้าเข้าใจอะไรเงี้ย <coughs> คือมันระบมไปทั้งท่อปัสสาวะจนถึงภายในกระเพาะปัสสาวะรู้สึกเลยในในใน ในกระเพาะปัสสาวะนะรู้สึกว่า มันจะแปบๆนะตาม ขาอะไรบ้างมันก็รู้สึกมันรู้สึกความรู้สึกจะบอกว่ามโนมันก็ไม่เชิง แต่มันเจ็บแป๊บๆอะไรเงี้ยบางทีปั่นจักรยานหรือว่า นั่งอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกตื้อๆไอ้ตรง ท่อปัสสาวะกับกระเพาะปัสสาวะด้านในนะรู้สึกอย่างนั้น นะก็เลยหลายๆคนก็ถึงบางอ้อว่าเออ ฟังแต่เขามาว่า ผ่านิ่วออกผ่านิ่วออกอย่างนั้นอย่างนี้ พอมาได้ฟังที่เราบอกให้ฟังก็เออเข้าใจแล้วก็บางคนก็โอ้โห ก็เลยกลัวไปเลยว่าการผ่าตัดมันยากกว่าจะหายอะไรงี้ใช่ไหมโดยวิธีการแบบนี้ดีที่สุดนะครับสลายนิ่วนะครับครั้งหนึ่งก็ครึ่งชั่วโมงนะฮะไม่เจ็บปัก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 ครั้งละครึ่งชั่วโมงนะครับผมสลายมาสองครั้งเนาะครั้งแรกก็ไม่มีปัญหาเท่าไหร่มันมันก็ไม่ขัดมันไม่ขัดลำครั้งที่สองมันครั้งที่สองอ่ะเจ้าหน้าที่เขายิงเร็วไปหน่อยผมว่านะยิงเร็วมันก็เลยค้างลำนะมันออกไม่ได้ก็เลยต้องใช้วิธีเครื่องมือเอานิ่วออกเนาะนะถึงต้องขั้นวางยาสลบกันไปนะครับก็พูดเคยก็พูดคุยทักทายกันมาได้นะครับคอมเมนต์พูดคุยกันกันมาได้นะครับทักทายกันมาได้นะครับก็ยุคโควิดเนาะไม่รู้จะไปไหนนะครับหาเรื่องราวมานั่งคุยกันทำคลิปลงไปนะครับเป็นบันทึกเป็นความทรงจำนะฮะก็ไม่ได้หวังผลอะไรมากมายได้เนาะนะครับจะทำให้คลิปปังๆสตังมีดีๆอะไรเงี้ยมันก็ทำไม่ได้เนาะนะฮะก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ยังเข้ามาส่งกำลังใจกันอยู่นะฮะ <coughs> ก็ขอขอบคุณมากมายเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็ปั่นจักรยานขัดจักรยานยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวคอยดูนะครับกำลังจะเตรียมการปลุกชีพจักรยานในตำนานนะฮะเดี๋ยวรอชมไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะมีเวลาทำให้เสร็จสิ้นหรือเปล่านะครับถ้าไม่เสร็จสิ้นก็คงอีกหลายวันนะฮะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ